อยากจะกู้เงินไม่อยากไปธนาคาร กลัวเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาขายประกัน อย่าไปกลัวเขาสิซื้อไม่ซื้อมันอยู่ที่เรา วินแชร์อีกมุมหนึ่งตอนที่ลูกค้านะคะจะได้เงินกู้จากแบงก์ไปเนี่ยการที่เราเสนอประกันอ่ะมันคือการปิดความเสี่ยงอีกมุมหนึ่งอันนี้เป็นเคสที่วินอ่ะเคยเจอเองตอนที่วินทำงานแบงก์อยู่ตอนนั้นนะคะผู้บริหารหลักเขาได้เงินกู้ไป30ล้านบาทแล้วเราก็เสนอประกันนี้ไปแล้วปรากฏว่าทางเจ้าของธุรกิจหรือ key man คนนี้เขาไม่ซื้อเพราะเขาอะสุขภาพแข็งแรงและเขาคิดว่าเขามีประกันหลายเล่มแล้วคิดว่าจะคุ้มครองวงเงินแล้วเขาเลยปฏิเสธการซื้อปรากฏว่าผ่านไป3เดือนพนักงานบัญชีโทรกลับมาหาว่าวันนั้นน่ะคุณคนนี้ที่เป็นเจ้าของอ่ะได้ซื้อประกันไว้ไหมเราก็บอกว่าวันนั้นสรุปเขาไม่ได้ซื้อนะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าปรากฏว่าเขาเสียอย่างกระทันหันถ้า key man หรือผู้บริหารหลักเกิดเรื่องไม่ดีไม่ร้ายซึ่งไม่อยากให้เกิดขึ้นอยู่ดีๆตุยไปนะบริษัทประกันเนี่ยก็จะมาชำระหนี้แทนให้แล้วเงินที่เขาได้ไปในธุรกิจเขาก็สามารถที่จะเอาไปบริหารกิจการต่อได้เลยเพราะฉะนั้นคือการทำประกันมันเป็นอีกวิธีการหนึ่งในการปิดความเสี่ยงกรณีเกิดสิ่งที่เราแบบไม่คาดคิดขึ้นซึ่งมันไม่มีทางรู้หรอกว่าเราจะเกิดหรือเราไม่เกิดวันนี้เราป้องกันความเสี่ยงได้ทำไมเราถึงไม่ป้องกัน